นะครับอ่าก็ทุกคนจะเห็นเข็มไมล์ไหมครับอ่าทุกคนนะครับไป อ่าเห็นไหมครับเข็มไมล์ก็จะเป็นเข็มไมล์ดิจิตอลแบบเป็นตัวเลขนะครับอ่า นี่ครับ อืม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ ก็คือ mod อ่า เข็มไมล์ Forza Horizon สี่ นะครับผมก็เป็นเข็มไมล์ดิจิตอลนะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม ก็เข็มไมล์อ่า Forza Horizon สี่ นี่มันเป็นชื่อเกมนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นหรอกมันเป็นเกมแนวรถแข่งอ่ะเออ แล้วก็ไปเป็นไมล์แบบดิจิตอลด้วยนะครับผมก็เลยเห็นว่ามันหายากดีเออก็เลยเอามาลงก่อนก็แล้วกันอ่าก็เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงก็เราจะขึ้นรถไปดูนะครับ อ่า รถที่ผมอ่าเอามารีวิวเข็มไมล์ก็จะเป็นอ่า Ford Mustang Shelby นะครับ จี ที สามห้าศูนย์ นะครับผมอ่า โอเคนะครับอ่าก็ทุกคนจะเห็นเข็มไมล์ไหมครับอ่าทุกคนนะครับไป อ่าเห็นไหมครับเข็มไมล์ก็จะเป็นเข็มไมล์ดิจิตอลแบบเป็นตัวเลขนะครับอ่า นี่ครับ อืมก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่าเข็มไมล์ดิจิตอล อ่าเบรก เออถ้าเกิดแบบ ใครรู้สึกว่ามันอ่าอันนั้นเกินไปครับปุ่ม อ่าปุ่มกดถอยหลังอ่ะเออมัน มันมาบังอ่ามันมาทับตรงอ่าเข็มไมล์อ่ะผมก็มีวิธีย้ายนะครับก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับมาโทรศัพท์ของเรานะ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่ตั้งค่านะครับอันที่สองอ่าจากนั้นก็เลือกไปอันแรก อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่อันบนสุดนะครับอันแรกอ่ะเออ อ่านี่ครับ เอ่อไอปุ่มเบรกไอปุ่มเบรกก็จะอยู่เป็นข้างล่างนะครับก็เราสามารถเลื่อนได้ครับใช้นิ้วของเราเลื่อนเลื่อนเลยนะครับอ่า นี่ครับผมใช้นิ้วของผมเลื่อนอ่าจะย้ายมันไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับในกรณีที่มันเกะกะนะบางคนอาจจะไม่เกะกะ บางคนอาจจะไม่ถนัด อ่าผมจะขอย้ายไว้ตรงนี้โอเคพอย้ายเสร็จอ่าเราจะต้อง save ปุ่มนะครับ save save อยู่ตรงไหน save อยู่ที่ขวาด้านล่างครับผมปุ่ม save อยู่ที่ฝั่งขวาด้านล่างนะครับ อ่ากด save ไปจากนั้นก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเราเออ อ่าโอเคนะครับตอนนี้เห็นไหม ทุกคนสังเกตไหมครับว่าอ่าปุ่ม <laughs> ปุ่มกดถอยหลังของผมผมก็ย้ายมาอยู่บนนี้แล้วนะครับโอเค อ่าก็ขับไปครับมันจะได้ไม่ไม่บังแบบไม้นะไม่ใช่บังไม้ที่มันแย่ มันจะได้ไม่ทับกับไม้นะโอเคอ่าเผื่อบางคนชอบนะครับ อ่าบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องไปปรับตามผมนะครับอ่าอันนี้ในกรณีที่คนเขาชอบนะอ่า อ่าถ้าไม่พอใจก็กดเข้าไปปรับใหม่อ่าเข้าไปที่ setting อ่าเข้าไปอันแรกแล้วก็เข้าไปที่อันบนสุด อ่าปรับใหม่นะครับอ่า ถ้าอยากให้มันปุ่มอันนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับก็ให้เรากดใช้นิ้วของเราเนี่ยจิ้มไปที่ปุ่มนั้นนะครับอยากให้ปุ่มไหนใหญ่ขึ้นก็จิ้มไปที่ปุ่มนั้นนะ ผมจิ้มไปให้มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับโอเคจากนั้นก็กดปุ่ม save ได้เลย อ่าผมปุ่ม save ด้านล่าง ขวาล่าง อ่าจากนั้นก็ออกไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะใหญ่ขึ้นอ่าผมย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วอ่า ผมย้ายมาไว้ข้างๆรถอ่าแต่นี้ก็โอเคนะ อ่าผมท้ายหลังจะได้ไม่บังไมค์ครับโอเค อ่าเท่แล้วเราไมค์แบบดิจิตอลอืม อืม เดี๋ยวขวดมอไซค์กันนะครับ ปัง <laughs> อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง อ่า Mod เข็มไมค์กันเลยนะครับ เรามาดูวิธีการลง mod อ่าเข็มไมค์ Forza Horizon สี่ กันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดอ่าไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม ดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าในกรณีที่เราเราดาวน์โหลดจาก Google Chrome นะมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลด อ่าเข้ามาเราก็จะเจออ่า mod เข็มไมค์ Forza Horizon สี่ นะครับผมจากนั้นก็ให้เรากดจิ้มไปที่ อ่าไฟล์ mod เข็มไมค์นะครับ อ่าพอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าก็โอเคนะครับพอแตกไฟล์เสร็จเราก็จะได้อ่าแฟ้มเข็มไมค์มานะครับผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มเข็มไมค์อ่า อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game gta sa นะครับ อ่าพอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าจากนั้นก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับบนโทรศัพท์ของเรานะครับ กดอีกอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว อ่าก็โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับก็ให้เรากด กดออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับผมจากนั้นก็เข้าไปที่แอป ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับผมแอปนี้ก็มีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะโอเค จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มวงกลมสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่า มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เรากดไปที่รูปบ้าน ที่ขวามือบนสุดนะครับ อ่า กดไปหนึ่งครั้งนะครับ รูปบ้านหรือ home นั่นเอง อ่า พอกด save ไปจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่ แฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ จากนั้นก็เข้าไปที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ สาม อ่า จากนั้นก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ อ่า พอติ๊กเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่าง อ่า มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เรากดปุ่ม บวกวงกลมสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่า แล้วก็เลือกเป็นคำสั่งแรกนะครับ from image อ่า แล้วก็เลือกเป็น with alpha ครับผมคำสั่งแรก อ่า จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับที่ซ้ายมือบนสุดนะครับ อ่า แล้วผมจะชี้ลูกศรสีแดงชี้นะไว้นะครับ อ่า ก็ให้กดปุ่มนั้นไปก่อนนะครับ อ่า กดไป กดไป อ่า กดจนมันออกมาหน้าเมนูแบบนี้นะครับผม อ่า กดจนมันออกมาหน้าเมนูแบบนี้นะผม จากนั้นก็เข้าไปที่ แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod เข็มไมฟอร่านะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม ที เอ็กซ์ ดี ทู อ่า จากนั้นก็ให้เรากด เลือกทั้งหมดนี้นะครับผม ปุ่มเลือกทั้งหมดก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ข้างๆเครื่องหมายถูกนะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็นการเลือกทั้งหมดเลยเนี่ย อ่า เครื่องหมายถูกก็จะเลือกไปทั้งหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมาย เครื่องหมายถูกที่ที่ด้านบนสุดนะครับผม โอเค อ่าพอกดเสร็จไปจะขึ้นไปหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ Overwrite อ่า ทุกคนเห็นไหมครับว่าผมเลือกเป็นคำสั่งที่สองแล้วนะ อ่า ปุ่มวงกลมสีชมพูก็ย้ายๆลงมาอยู่ คำสั่งที่สองแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรากดปุ่มโอเคได้เลยนะครับ อ่า เราก็รอมันสักครู่นะ อ่า มันกำลัง import ไฟล์รูปภาพอยู่นะครับ อ่า ก็สักครู่นะครับผม
Overthinking, oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
อืม สิบห้าแล้วตอนนี้สิบหก สิบเจ็ดอ่า สิบแปดก็จะเต็มแล้วฮะ ก็เข็มไมล์ดิจิตอลนะครับมันก็หายากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแบบ เออมันไม่ค่อยมีแนวนี้เท่าไหร่นะครับแบบไมล์ดิจิตอลเออมันมีแต่ไมล์แบบปกติ ธรรมดา โอเคยี่สิบหกแล้วจะเต็มแล้วนะครับโอเค อ่าโอเคนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับก็ให้เรากดปุ่มโอเคไปเลยนะอ่าเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการลง mod เข็มไมล์อ่า Forza Horizon สี่นะครับผมโอเค ก็ไอเกม Forza อะไรเนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นหรอกนะมันเป็นเกมรถแข่งอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างผมหากชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจให้ผมนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ